สวัสดีครับผู้ชมนะฮะวันนี้กินกันปะของเรานะฮะแขกรับเชิญต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อหุ่นแซ่บนี่ควงคู่มากับสาวสวยครบเครื่องแบ๊วๆนะฮะเป็นพระเอกนางเอกดาวรุ่งของวงการนะฮะที่ต้องบอกว่าฮอตจริงๆนะฮะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
น้องฟ้าชื่อจริงคือ
ยงวลีค่ะ
ยงวรีแปลว่าอะไรคะ
คือคุณปู่ชื่อยงยุทธอะค่ะ เขาก็เลยเอาแบบว่าชื่อคุณปู่มาตั้ง แล้วก็วลีแปลว่าพรค่ะ ก็พรของคุณปู่อะไรเงี้ย
โอ้มีความหมาย
ค่ะ
นี่เขาให้เครดิตเลยว่าเป็นพระเอกนางเอกสุดฮอตของช่อง
อุ้ย
เขาฮอตนะครับต้องให้เขาแหละ
อุ้ยเขาฮอตค่ะแหม
ใครฮอตกว่ากันอ่ะ
ต้องนาทีนี้ต้องให้จอแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเห็นไอจีเขาโพสต์รูปแต่ละรูปก็แบบนะเรตติ้งเราก็สูง
เออไปออกกี่รายการเธอก็บอกว่าเห็นไอจี
คนกดไลค์เป็นแสนอะ
อืม
แล้วถอดเสื้อ
ทำไมในไอจีต้องถอดเสื้อแล้วก็กางเกงต่ำๆพูดสิ
น้องแซว เท่าที่เห็นนะครับไม่อยู่ฟิตเนสก็อยู่ที่ชายทะเล
ถามในสายตาของฟ้าดีกว่าเขาเซ็กซี่มา
โอ้ยตายละจอร์จ
สายตาน้องก็ตอบให้ผมได้
เขาเซ็กซี่มา
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่คือก็เคยแบบบอกหลายๆคนไปแล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อเขาก็เป็นคนเซ็กซี่อยู่แล้วด้วยบุคลิกนิสัยท่าทางการพูดอะไรของเขาอะไร
ว่าไม่ อ๋อเหรอ
เนอะ
เงี้ยก็เป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ดูอบอุ่นไหมหรือว่าดูร้อนแรง
เขาเป็นคน ดูร้อนแรงอ่ะ
ชีวิตจริงเห็นบอกตอนนี้ก็คือสนิทกันมากขึ้นมีการปรึกษาปัญหาอะไรกันมา
ค่ะ
มีครับมีก็เกือบทุกเรื่องเลยนะเราก็แชร์กันทุกเรื่องเลยครับ
ก็ เออ
ปรึกษาปัญหาอะไรกันคะเอาก็เอาแบบกลาง
ใช่
งานเนี่ยเป็นหลักเลยค่ะ
ใช่
ๆ
งาน ความรักบ้างอะไรเงี้ย
อุ้ยความรักบ้าง
แต่ก็จะเป็น part หนูมากกว่าที่หนูปรึกษาเขาอะไรเงี้ยตัวเขาเองจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องความรักเท่าไหร่หนูจะเป็นคน
ไม่มีไงเธอ
มี
อ้า
มีไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีฉัน
ทุกคนต้องมีความรัก
ไม่ใช่ความ
ทุกคนต้องมีความรักแต่ว่ารักอะไร
อ่าน ณจุดจุดหนึ่งมีตอนนี้ไม่มีไง
คือเอาเป็นว่าคุณจอนเนี่ยเขาตกหลุมรักฟ้าค่ะเขาก็
เธอ
เดี๋ยวก่อนใครบอกว่าเธอโกหกเนียนเธอเมื่อกี้โกหกไม่เนียนอ่ะเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรฮะ
เกือบทุกเช้า
โฮเซ choice ก็ได้ครับ โฮเซคือโจเซ่
ภาษาอะไรวะ
สับอะไรอ่ะลูก
ก็คือชื่อผมชื่อจอสเพื่อนที่ high school เขาจะเรียกว่าโจเซ่หรือว่าโฮเซเป็นภาษาแบบสเปนแบบเม็กซิกัน
โจเซ่
อ่
อะไรเงี้ยครับ
อ่ะเมนูชื่ออะไรโจเซ่
า
Choice ครับเป็นตัวเลือกของผมเอง
Choice โอเค
เออ
เวลาอยู่บ้านฟ้าช่วงโควิดอ่ะใครทำกับข้าวอ่ะ
สั่งอาหารมากินค่ะ
สั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
ที่บ้านไม่ทำกับข้าวอย่างนี้
เริ่มอยู่ตัวแล้ว
ทำบ้างค่ะแต่ว่าฟ้าจะไม่ค่อยตื่นมาทันกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้จานไหนครับ
ก็คือ delivery เลย
ใช่
แล้วจอร์จอะจอร์จคือทำเองเหรอลูก
ผมจะทำเองแค่แบบแค่อาหารเช้าครับ
ว้าว
จอร์จอยู่คอนโด
ใช่ครับ
อยู่บ้านจ้ะอยู่คอนโดคนเดียว
อยู่คอนโดครับ
โถก็ต้องทำเองอะเนาะ
ใช่จริงปกติผมก็จะตื่นมาเช้ามาปุ๊บก็ดริปกาแฟก่อนแล้วก็ดื่มกาแฟเสร็จก็จะทำอาหารเช้า
แล้วก็ทำอาหารเช้าตามสไตล์ของเรา